คลิปนี้เราจะไปกับมอไซค์ครับนะคลิปที่แล้วนี่ไปกับรถยนต์มา ทีนี้เราจะเอาน้องขาวดีมาเที่ยวครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณ ด่านตรงด่านทหารนะครับ ด่านตำรวจทหารตชดตรงนี้ครับ นะ ด่านเข้าทางบ้านแม่พลูนะตำบลแม่อสุอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากครับนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่บ้านหนองบัวเนี่ยครับนี่ เดี๋ยวตรงนี้เลยนะตรงแยกนี้นะครับ นี่ เราไปดูดิเหลืออีกกี่กิโลเนี่ยอันนี้ผมเลิกงานแล้วออกเดินทางมานะครับ อันนี้เหลืออีกประมาณกี่โลเนี่ยอีก19นาทีจะถึง อีกกี่กิโลเนี่ย นะประมาณ19นาทีครับ นะจะถึงเดี๋ยวผมเช็คใหม่ดีกว่า โอเคไม่จับเวลาไหม
เลี้ยวขวา มุ่งหน้าทางเหนือ
เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนก็โทรมาอีกอ่ะพอดีเพื่อนโทรมาด้วย รับสายเลยดีกว่า ฮัลโหลขวัญ
ถึงไหนแล้ว
อยู่ตรงแยกปากทางเข้าแล้วตัวอยู่ตรงด่าน
ยังไม่พูดเหรอ
ครับใช่แล้ว
โอเคอีก10 นาทีถึงมั้ง5 นาที
โอเค
โอเค
ตรงหน้าโรงเรียนใช่ไหมแถวโรงเรียนเลย
ใช่ใช่จอดหน้าโรงเรียนเลย
โอเคได้เลยเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับไปเดี๋ยวเข้าไปต่ออีกนิดเดียว ไปต่อครับไปอีกหน่อยอุ้ย พอดีออกจาก บ้านมาประมาณเกือบจะ5 โมงแล้ว ทำไมมันไม่ปรับเวลาให้อีกประมาณ10 นาทีครับ11 นาที อีกประมาณ6 กิโลครับ จะถึงบ้านหนองบัวจะอยู่ติดกับแม่น้ำเมยนะ เราจะไปเที่ยวน้ำตกฝั่งพม่ากันนะครับน้ำตกชื่ออะไรผมก็ลืมไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ดูแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่า ไปยังไงบ้างเนาะเห็นเพื่อนบอกว่าก็จากข้ามฝั่งไปก็ใช้เวลาเดินทางไม่นานนะครับ ไปทางรถก็ได้หรือจะเดินไปเลยก็ได้เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง นี่จะถึงของจริงแล้วนี่อันนี้ใกล้แม่น้ำเมยด้วยเนี่ยบริเวณโรงเรียนก็อยู่ใกล้แม่น้ำเมย ถึงโรงเรียนแล้ว ใช่ไหมนะอ๋อใช่แล้วเนี่ย เจอแล้ว สวัสดีจ้ะ ไปมาเดินสำรวจก่อน
มันก็
ฝั่งนู้นนี่
ทำไม
อันนั้นเป็นอะไรทหารเนาะอ๋อมีทหารเฝ้าเนี่ย
ทหาร
ไอเราข้ามไปฝั่งนู้นเราก็ขึ้นตรงนี้เหรอ
ขึ้นไปฝั่ง
ขึ้นตรงนู้นโอ้ โห บรรยากาศดี เจ้ามองไม่เห็นแล้ว เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยดูแล้วกัน
ก็พอดีอ่ะพอมาจากวัดนู่นก็มานี่ก็
นะวันนี้นะคืนนี้เดี๋ยวจะมานอนที่ตรงโรงเรียนบ้านหนองบัวเนี่ย นอนที่โรงเรียนเลยแหละมา เพื่อนให้นอน จะนอนแถวห้องประชุมเนี่ยครับนี่ มีห้องน้ำมีอะไรอยู่ โอเคเดี๋ยวคนนี้นอนแล้วเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนครับไปกินข้าวบ้านเพื่อน เขาเรียกอะไรนับถือเจนับถือเพื่อนกินเจ เดี๋ยวไปกินข้าวบ้านเพื่อนครับเพื่อนกินเจผมกินได้กินด้วยกันได้โอเค ขอฝากท้องที่บ้านนี้นะ นี่จะทำอะไรอันนี้คือ
เฟรนช์ฟราย
อ๋อเฟรนช์ฟรายธรรมดานี่แหละ อ๋อ มองไม่เห็นแต่ ว่ากินข้าวครับ
เผ็ดนะลูก
ไม่ก็กินกัน
อรุณสวัสดิ์ครับเช้าแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูทะเลหมอกกันก่อน ถ้ามีหมอกละตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ เวลา 5:30 ละ เดี๋ยวรอเพื่อนมารับ
ไปครับนี่เราจะไปดูทะเลหมอกที่พระธาตุ รัตนเจดีย์ธรรมเมสุ ใช่ไหมชื่อนี้ถูกต้องละ <laughs> ถ้าจำไม่ผิด เคยมาตั้งแต่ปีที่แล้วปีก่อนแล้วมั้งแล้วก็ไม่ได้มาเลย วันนี้จะไปกันเนี่ยไปกับเพื่อนครับเนี่ยเพื่อนขวัญ ไม่ได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลย <laughs> อันนี้เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะครับเรียนมัธยมรุ่นเดียวกันแต่มันอยู่คนละห้องก็เลยไม่ค่อยได้สนิทกันเท่าไหร่แต่ก็จำกันได้แหละ อันนี้ก็ทักมาพอดีครับทักมาบอกว่าทางหมู่บ้านที่อยู่เนี่ย ฝั่งพม่าข้ามไปได้แล้วก็มีน้ำตกด้วยสวยด้วยนะก็เลยจะลองไปดูกันแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปดูทะเลหมอกกันครับ ไปเอามาถึงบริเวณ วัดพระธาตุรัตนเจดีย์อันนี้เป็นด้านล่างนะเป็นพื้นที่จอดรถด้านล่าง นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นไป เดินประมาณ 10-15 นาทีไม่เกินเนี่ยหรอก
บอกหาที่ดี
ว่าอันนี้ผมเอากล้องหนีบออกมาแล้วเดี๋ยวมันเดินตามไปด้วยกันดีกว่า <laughs> เดินไปเรื่อยๆว่าทางมันเป็นไง นี่เราต้องขึ้นไปนู่น ไป ลุย เลย <laughs> ใช้ได้ เสียงเริ่มหอบแล้วครับ นี่บันไดช่วงแรกที่ขึ้นมานะจากล่างนู่นนะขึ้นมาถึงนี่ หอบใช้ได้เลยไปต่อ <laughs> พระอาทิตย์ขึ้นแล้วด้วย ขึ้นเต็มดวงนะครับ หมอกบางๆเนาะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปอีกครับ บ่าอันนี้ทางชันอีกช่วงหนึ่ง ขึ้นไป มาถึงแล้วอันนี้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นี่บริเวณพระธาตุ เขาเรียกอะไร พระธาตุอันแรกอะนะครับที่มี ตรงนี้ก่อนมีจุดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพาดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน หมอกกำลังสวยเลยครับ หมอกบางๆแต่สวยนะ น้อยแต่สวย ดูอีกฝั่ง สวยนะครับ หมอกน้อยกว่าที่เคยมา แต่มันก็สวยงามอยู่ครับ อาจจะต้องรอ แสง อีกสักพักหนึ่งครับตรงนู้นกำลังสวยเลย นู่นนะ ตรงนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะอันนี้ สร้างทีหลังนะครับ นี่ มองมุมนี้ก็สวยดีนะ โอเคเดี๋ยวจุดนี้เดี๋ยวผมเอาโดรนบินขึ้นให้ดูแล้วกันว่า วิวบริเวณเนี้ยเป็นยังไงบ้าง มาอันนี้มาบริเวณท่าเรือแล้วนะท่าเรือที่บ้านหนองบัวนี่แหละ เดี๋ยวเราไปลงเรือลำนู้น ลำข้างล่างเนี่ย
แม่ขออยู่หน้าเรือเด้อ
ไปนี่เราจะออกจากฝั่งไทยแล้วนะ นั่งเรือข้ามไปยังฝั่งโน้นครับฝั่งพม่า เป็นบริเวณของอยู่ รัฐกะเหรี่ยงเนาะกะเหรี่ยงปกครองอยู่ นี่ อันนี้สมาชิก <laughs> วิวที่นี่สวยครับนะ วิวดีน่ามาแคมป์ริมห้วยเอ้ยริมเมยนี่แหละริมน้ำเมยนี่แหละ แต่ต้องมีพักพวกหน่อยมาแคมป์คนเดียวก็
ยูทูบเบอร์จริงใช่ไหม
ก็เสียวเหมือนกันนะ
ยังไม่ได้
มาบ่อยอะก็เสียว โอเคไปเดี๋ยวไปดูว่าระหว่างทางไปน้ำตกเป็นยังไงบ้าง
โดดลงน้ำ
ถึงแล้ว นั่งข้ามฝั่งมาเฉยๆ ไปต่อ ไปคันนี้เหรอ เดี๋ยวไปรถกระบะครับ คันนี้แหละ ตัวแรงตัวแรง ไฮลักรุ่นนี้
ครับ
<laughs> ไป
เรายังอยู่ฝั่งพม่าอยู่นะครับ
นี่ตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ฝั่งพม่านะครับไม่รู้จังหวัดนะครับ
เราจะไปที่ไหนครับ
ไปน้ำตกครับ
รู้ชื่อน้ำตกไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
<laughs> โอ้ น้ำใสมากๆ นี่มีข้ามลำห้วยด้วย ข้ามลงห้วยอีกแล้ว
ใกล้ๆจะถึงน้ำตกแล้ว
มาถึงแล้วโอเค ถึงแล้ว น้ำตก เกรโพโกร นี่มีชื่อภาษากะเหรี่ยงภาษาอังกฤษภาษาไทยนี่น่าจะเป็นภาษากะเหรี่ยง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะใช่เนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะครับน้ำตกเกรโพโกร ไปเดี๋ยวเราไปดู บริเวณหน้าน้ำตกกันเป็นยังไงมันมี4ชั้น5ชั้นหรืออะไรนี่แหละครับเดี๋ยวจะให้เด็กพาไปดูว่า ไปได้สักกี่ชั้น ว้าน้ำใสมากเลยมีปลาเยอะเลยครับ น้ำใสๆเลยโอ้ โดดโดดโดด <laughs> โดดเลย <laughs> อันนี้บริเวณชั้นแรกเลย ชั้นแรกของน้ำตกที่นี่ว้าวก็สวยนะพูดถึงนะชั้นนี้ก็สวยแล้วแหละ สวยสวยสวย น้ำใสมาก ไป มีเด็กปากสั่นครับ เด็กปากสั่นแล้วเนี่ย นี่ น้ำมันเย็นนะน้ำเย็นมากเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นข้างบน อันนี้ข้างล่างเมื่อกี้ที่เราอยู่ข้างล่างนี่นะครับเราจะมีทางพาขึ้นไปชั้นด้านบนๆไม่รู้ว่าจะไปได้กี่ชั้น ไปดูครับนะว่าชั้นแต่ละชั้นมันจะสวย กว่าตรงนี้อีกขนาดไหน ไป น่าจะบริเวณชั้นที่2นะครับชั้นที่2ประมาณนี้ สวยอ่ะสวยจริง สวยใช้ได้เลยอ่ะ ให้ดูก็สวยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะเดินเลาะไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ต้องลุยน้ำแล้ว <laughs> ต้องลุยไปเรื่อยๆครับเลาะไปเรื่อยๆ เอาเรื่องแล้วโดดลงไปแล้วครับโอ้โห มาแล้ว มาอีกหนึ่งคนนะครับผม โดดแล้วเฮ้ย <laughs> ผมนึกว่าประมาณจะขึ้นมาชั้นที่3นะแต่น้องบอกว่านี่แหละชั้นที่4แล้ว ก็เดี๋ยวขอเดินดูหน่อยครับสำรวจนิดนึง มาดูว่าเป็นยังไง อ๋อชั้นข้างบนนี่ก็ผมว่ามันน่าจะมีชั้นน้ำตกอีกอะแต่ต้องเข้าไปอีกลึกครับ น่าจะไปอีกไกลเลย เลาะไปเรื่อยๆอะ
น้ำตกเกะโพโกร ก็เป็นน้ำตกที่ยังคงความธรรมชาติที่ดูอุดมสมบูรณ์นะครับ
ไปถึงเวลาต้องเปียก
ก็ใครอยากมาเที่ยวก็สอบถามมาได้นะครับหน้าร้อนนี้ใครมองหาน้ำตกไปเที่ยวไปเล่นน้ำคลายร้อนกันอยู่ก็
<laughs> ต้องลองน้ำครับ ไป
ลอง มาเที่ยวที่น้ำตกเกละโพโกนี้ได้นะครับ เอาเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับนะ ก็ เวลาไปเที่ยวน้ำตก ที่อื่นนะครับคนอาจจะเยอะ ก็ลองหันมาเที่ยวน้ำตกที่อยู่นอกกระแสตรงนี้บ้างนะครับน้ำตกที่อยู่ในต่างประเทศเลยอยู่ในรัฐกะเหรี่ยงในประเทศพม่า ฝากไว้ด้วยครับกับที่นี่น้ำตกเกละโพโกร